แพรวีย่า Channel รีวิวของแคมปิ้ง
วันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวแพรจะมารีวิว โต๊ะไม้แคมปิ้งค่ะ ตัวนี้นะคะเขาทำจากไม้จริงเกรด A เลยนะ แล้วก็เคลือบกันน้ำให้ด้วย คือลูบไปเนี่ยไม่มีสากนะ ลื่นไม่ต้องกลัวเสี้ยนตำนะ สำหรับความยาวของเขานะ แนวนี้นะ 90 เซน ความกว้างนะ แนวนี้นะ 60 เซน แล้วก็ความสูงจากพื้นเนี่ย 44 เซน ก็คือแบบขนาดกำลังดีพอเหมาะสำหรับ 2 คน 3 คนได้เลยนะ แล้วก็เขาจะมาพร้อมกับ กระเป๋าผ้า กระเป๋าผ้าเขาจะมี2ช่อง จะมีช่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นสำหรับใส่ท็อปไม้ อีกช่องหนึ่งจะเป็นสำหรับใส่ขาโต๊ะนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยซื้อจาก Shopee นะ ตอนที่ซื้อเนี่ยราคาประมาณ 1,650 บาท ก็ไม่ได้แพงมากนะ แล้วเขาก็ไม่ได้หนักมากนะ เบาๆ รับน้ำหนักถึง 30 โลเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนกางตอนเก็บจะเป็นยังไง ไปดูเลยค่ะ ไป
เดี๋ยวเรามากางโต๊ะกันนะคะ เริ่มจากรูดซิปเปิดกระเป๋าเอาส่วนขาโต๊ะออกมา กระเป๋าเขาจะมี2ช่อง2ซิปนะคะ ช่องหนึ่งเอาไว้ใส่ขาโต๊ะ อีกช่องหนึ่งเอาไว้ใส่ท็อปไม้ เอาขาโต๊ะออกมาก่อนค่ะ จากนั้นก็เอาบานล็อกล็อกที่มุมขา2ฝั่ง เป็นอันเสร็จขั้นตอนการตั้งขาโต๊ะค่ะ ต่อไปเราก็ไปรูดซิปเปิดกระเป๋าอีกช่องเพื่อเอาท็อปไม้ออกมา วางราบไปบนโต๊ะเลย ตรงปลายของแผ่นไม้จะมีรูอยู่ เอาไว้ล็อกกับขาโต๊ะค่ะ แค่เอาปุ่มไม้ตรงขาโต๊ะไปเสียบเข้ากับรูของท็อปไม้ ถ้าอยากให้โต๊ะสูงก็ใช้รูใน แต่ถ้าชอบแบบเตี้ยๆก็ใช้รูนอก ขั้นตอนสุดท้ายก็แปะเทปตีนตุ๊กแกตรงกลางทั้งสองฝั่ง เพื่อยึดขาโต๊ะกับท็อปไม้ให้มั่นคงขึ้น เป็นอันเสร็จค่ะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up.
นำมาออกแคมป์กับพื้นหญ้า ดูดีหรูหราหมาเห่ามากเลยค่ะ
Hold on a second, I love this moment.
เดี๋ยวเรามาพับโต๊ะเก็บกันนะคะ เริ่มจากปลดเทปตีนตุ๊กแกออกก่อน แล้วค่อยปลดเอาท็อปไม้ออกจากขาโต๊ะ ดึงท็อปไม้ขึ้นมาทั้งหมดเลย จากนั้นก็ม้วนเก็บค่ะ ต่อไปก็มาเก็บขาโต๊ะกันนะคะ ปลดบานพับออกก่อน แล้วพับตรงกลางมาชนกัน จากนั้นพับขา ข้างหนึ่งพับลง ข้างหนึ่งพับขึ้น เป็นอันเสร็จค่ะ ที่เหลือก็แค่เก็บเข้ากระเป๋าตามช่องก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปจะเป็นโต๊ะพับอีกแบบหนึ่งนะคะ โต๊ะพับเซตนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งชุดนะ นี่ให้ดู ทั้งขาทั้ง top เป็นอลูมิเนียมหมดนะคะ ความยาวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 90 เซน กว้าง 55 สูง 50 นะ น้ำหนักเขาอยู่ที่ 4 กิโลกรัม แต่สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 50-80 กิโลกรัมเลยนะคะ เซตนี้แพรซื้อมาจาก Shopee ราคาประมาณ 990 บาท มาพร้อมตะข่ายเลยนะ ราคารวมเลย บางช่วงนะคะ เห็นลดไปถึง 600 กว่าบาทก็มีนะ ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ เซตนี้ใช้หลายทริปอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันเบาพกพาสะดวก เนี่ย ยกได้เลยอะ คือแบบคุ้มค่ามากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนกางตอนเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ
สำหรับอุปกรณ์ที่ได้มาจะมีทั้งหมด 6 ชิ้น คือกระเป๋าใส่ ตัวท็อปด้านบน ท่อนอลูมิเนียมที่เชื่อมท็อปกับขาโต๊ะ ขาโต๊ะ แล้วก็ตะข่ายค่ะ เดี๋ยวเรามากางโต๊ะกันนะคะ กระเป๋าเขาจะมีที่ใส่ 2 ช่อง เอาไว้ใส่ขาช่องหนึ่ง ใส่ท็อปอีกช่องหนึ่ง เอาของออกมาจากกระเป๋าก่อนค่ะ มันจะมีท่อนอลูมิเนียม 2 ท่อนที่พับอยู่ เอาข้อมาต่อกันให้กลายเป็นท่อนยาว 2 ท่อน จากนั้นกางขาโต๊ะ แล้วเอาท่อนอลูมิเนียมมาเสียบกับขาโต๊ะตามรูที่เจาะไว้ ซึ่งจะมีฝั่งละ 3 รู เอาไว้ยึดขาโต๊ะให้คงรูป และเอาไว้เชื่อมกับตัวท็อปด้วยค่ะ จากนั้นเอาตัวท็อปมากางบนโต๊ะเลย ตรงปลายจะมีช่องเอาไว้ใส่ท่อนอลูมิเนียม เพื่อยึดท็อปกับขาโต๊ะ ตรงกลางก็มีช่องให้ล็อกเข้ากับท่อนอลูมิเนียมเหมือนกัน กดลงเพื่อให้เข้าล็อก เป็นอันเสร็จค่ะ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright?
เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะ เริ่มจากปลดตัวท็อปออกจากขาโต๊ะ แล้วม้วนตัวท็อปเก็บใส่กระเป๋าก่อนค่ะ จากนั้นปลดท่อนอลูมิเนียมทั้งสองออกจากขาโต๊ะ แล้วพับเก็บ แล้วก็หุบขาโต๊ะเก็บใส่กระเป๋า เป็นอันเสร็จค่ะ
จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวโต๊ะแคมปิ้งเดี๋ยวแพรจะลงเป็นตารางสรุปไว้ให้นะคะ โดยรวมเนี่ยก็คือคล้ายๆกันนะ ฟังก์ชันการทำงานได้เหมือนกัน มีกระเป๋าใส่เหมือนกัน ต่างกันที่วัสดุ อันหนึ่งเป็นไม้ อันหนึ่งเป็นอลูมิเนียม ขนาดน้ำหนักพอๆกัน การรับน้ำหนักก็ จริงๆอ่ะเวลาเราไปแคมปิ้งเนี่ยเราไม่ได้วางอะไรบนโต๊ะเกิน 20 โลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ามันจะรับน้ำหนักได้ 30 โล หรือรับน้ำหนักได้ 80 โล 50 โล มันก็ วางของบนโต๊ะได้เหมือนกัน
ราคาก็ต่างกันเนาะแล้วแต่ความชอบ มันก็อยู่กับสีเต็นท์เราด้วยสภาพแวดล้อมด้วยบางคนแบบคุมโทนสีเบจบางคนคุมโทนสีดำเขาก็ต้องใช้แบบต่างกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันอยู่ที่ความชอบมากกว่าว่าเราชอบแบบไหน เพราะว่ามันก็เป็นโต๊ะแคมปิ้งที่มันใช้งานได้เหมือนกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่แบบกำลังตัดสินใจซื้อโต๊ะแล้วก็ยังเลือกไม่ได้ว่าจะแบบไหนดีไม่มากก็น้อยเนาะหรือถ้าใครมีโต๊ะแบบอื่นที่อยากจะมาแชร์ก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะเพื่อจะเป็นข้อมูลให้กับคนที่เข้ามาดูเนาะแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย